สวัสดีครับ ติ่งแมคโคร เจอกันอีกแล้วนะครับ สวัสดี เอฟ ซี ติ่งแมคโครทุกๆภาคครับ ภาคเหนือ ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคใต้ ภาคใต้นะครับ เอฟ ซี เพื่อนบ้านข้างเคียงด้วยนะครับ ลาวสำบายดี ใช่ไหม <laughs> สำบายดี <laughs> วันนี้จะมาให้ดูโหมดดับเครื่องเองของเจ้าโม่นะครับ นี่นะครับ ผมตั้งไว้แล้วนะครับ วิธีตั้งก็กดตรงนี้นะครับ แบบที่เคยให้ดูในคลิปนะครับ ให้มันขึ้นสองตัวนี้นะครับ เป็น stop นะครับ นี่นะครับ มันเบอร์เบอร์นะครับ พลาสติกนี่ยังไม่ได้ออกเลย ใหม่จัด <laughs> สองพัน กว่าชั่วโมงครับ ทีนี้เราขึ้นเทรลเลอร์แล้วก็เบาเครื่องไว้นะครับ แล้วก็ตั้งตัวนี้ไว้นะครับ เครื่องไม่ต้องดับ เพราะดับแล้วมันจะแจ้งเตือนนะครับ มันจะให้เดินเบา มันจะให้รันเครื่องไว้ คือรถทำงานแล้วเครื่องร้อนๆ มันจะไม่ให้ดับทันทีนะครับ เดี๋ยวเราก็ดูว่ามันจะดับเองยังไงนะครับ เดี๋ยวผมลงไปเก็บบันไดก่อน ภาพอาจจะเคลื่อนไหวนิดนึงนะครับ <laughs> อ้าวได้แล้วนะครับ ม้วนแขนวางให้ดีนะครับ วางมุ้งกีให้สนิท เดี๋ยวให้ดูอีกที ถ้าขึ้นเทรลเลอร์นะครับ นี่นะครับ วางแบบนี้นะครับ แล้วก็บุ้งกีก็หงายให้ไปชนพื้นให้ติดตะขอนะครับ บางคนจะคว่ำสุดแล้ววางเวลาคุณย้ายแล้วน้ำหนักรถมันขย่มคว่ำสุดแล้วไอ้ตัวนี้จะรับน้ำหนักที่เดียว มันทำให้พื้นเทรลเลอร์เนี่ยยุบลงไปนะครับ ก็พื้นเทรลเลอร์ก็จะบุบนะครับ สังเกตนะครับ ท้ายรถทุกๆคันนะครับ ถ้าไม่ได้วางท่านี้พื้นจะบุบนะครับ เพราะว่าช่วงที่เราเทรลเลอร์วิ่งเนี่ย รถมันขย่มขย่มให้ตัวได้นะครับ พื้นจะยุบ เห็นไหมครับ เครื่องดับไปแล้วครับ ได้ยินตามไม่รู้ <laughs> จังหวะผมจามพอดีนะครับ เครื่องดับไปแล้ว ประมาณ ประมาณ สามถึงห้า นาทีผมว่านะครับ เดี๋ยวเก็บกระไดนะครับ พร้อมลุย ไปตักกระถินเหมือนเดิม <laughs> นะครับ สะดวกสบาย ขึ้นเทรลเลอร์เรียบร้อย รูดการ์ดครับสิบล้อต้องมี จี พี เอส นะครับ ใช้ใบขับขี่รูดครับ ไม่งั้นร้องตลอดทาง ก็เดี๋ยวจะย้ายไปใกล้ๆแถวนี้ครับ มันเป็นพื้นที่ในโครงการตรงนี้ครับ ก็พื้นที่ก็หลาย หลายสิบไร่นะครับ ตรงที่รื้อกฐินเนี่ยครับ รื้อแล้วก็ มันก็มี ไม้ป่าที่มันยืนต้นตายเขาก็ขนออกครับ เพื่อให้ มันโล่งเพื่อให้มีความสวยงามนะครับ แต่ไม่ได้เอาไปไหนนะครับ เอามา รวมไว้นะครับ ในกองนี้ครับ แล้วก็ ทิ้งไว้ให้ผุนะครับ ทิ้งไว้ให้มันผุครับ เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงครับ ยังไม่ถึงครับ แวะให้ดู ข้างทางนี่ครับรื้อกฐินไปแล้วก็จะโล่งครับ ที่เหลือจะเป็นไม้ป่านะครับ ตรงนี้ก็ไว้สำหรับ นักท่องเที่ยวเวลา มาเที่ยวที่เขาชะงุ้มก็มาปลูกป่าได้อีกนะครับ ไม้กระถินได้ขุดออกไปหมดแล้วนะครับ นี่เหลือไม้ป่าตรงเนินนี่จะเป็นเอ่ออะไรนะ ประดู่ส้มหรือเปล่าครับ ไม่แน่ใจประมาณนั้นครับ ไม้ป่าครับ แล้วก็จะไปถึงแปลงครับ โอ้โห จะให้มุดไปช่องนี้เหรอครับเนี่ย <laughs> ตอนย้ายก็ต้องดูครับนี่จะมุด เดี๋ยวดูครับว่ากิ่งไผ่มันอ่อนไหมนะครับ ถ้าไม่งั้นต้องถอยหลังยาวเลยเนี่ยผมอ่ะ โอ้โห นี่นะครับ มีกระจก ต้องดูจากกระจกข้างนะครับ สงสัยต้องถอยหลังยาวแล้วครับ วันนี้พ้น โอ้โห เดี๋ยวดูนะครับว่าพ้นไหม มีเยอะไหม มีอันนี้อันเดียวนี่ว่า เห็นนะ โอ้โห ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ <laughs> โอ้โห ไม่เสี่ยงดีกว่าครับ ถอยหลังยาวดีกว่าครับ นู่นนะอีกหลายกอเลยป่าจะพ้นนะครับ โอเคผมถอยหลังยาวก่อนดีกว่า <laughs> ถอยหลังยาวดีกว่า เดี๋ยวกระจุงกระจกแตกมีปัญหา เอ้ยนี่ยังไง ตรงนี้ยังเบียดเลย ตรงนี้ยังเบียดเลย <laughs> เดี๋ยวไปเข้าอีกทางหนึ่งครับ มาทางนี้ดีกว่า ขนาดไม่มุดนะยังเอากระเถามาเต็มเลย <laughs> นี่ครับเข้าทางนี้ครับ อ้อมหน่อย นี่ในพื้นที่ในโครงการพระราชดำริเขาชะงุมครับ มีรถไฟว่างอยู่นะ อ่าตรงนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ครับ นี่นาดำแปลงสาธิตเกษตรทฤษฎีใหม่ นี่นาดำอันนี้เป็นที่เพาะไส้เดือนครับ แวะมาเที่ยวได้นะครับ แปลงนาดำแปลงศึกษาเรียนรู้ครับแปลงผักนะครับ นี่นะครับแปลงผัก อันนี้เป็นนาครับ นาดำนะครับ เพิ่งจะดำไปได้สัก อาทิตย์หนึ่งแล้วมั้ง ย้ายเทรลเลอร์เลย <laughs> ย้ายรถเลยเอาภาพมาฝากครับนี่ครับมีนาดำมีมะพร้าวนะครับ เข้ามาเที่ยวชมได้ครับราชบุรีอำเภอโพธารามครับ อบอกในแผนที่เลยนะครับโครงการอันเนื่องมา อันเนื่องจากพระราชดำริเขาชะงุ้มหรือไม่ก็ ทุ่งทานตะวันเขาชะงุ้มก็มาแล้วครับนี่ครับราชบุรีนะครับ จี พี เอส พามาแล้วครับ ตรงนี้เป็นที่เลี้ยงแพะ ศึกษาเรียนรู้ดูงานได้นะครับ ใครอยากทำเกษตรครับ นี่ครับสวยงามครับ สวยไหม เกษตรพอเพียงพอเพียงสุขพอเพียง <laughs> เอาหลบให้แล้ว <laughs> นี่เป็นบ่อเลี้ยงปลาครับ ตรงนี้ก็มุดอยู่เหมือนกันแต่มุดน้อยกว่าครับ เป็นกิ่งไม้ห่างก็ธรรมดาเป็นกิ่งไม้เล็กๆครับ พอจะรูดไปได้บ้าง แต่เมื่อกี้กิ่งไผ่ใหญ่ครับรูดไม่ไหวครับ ย้ายรถก็มีข้อระมัดระวังนะครับ อันนี้เป็นถนนเป็นพื้นที่ในโครงการไม่มีรถเท่าไหร่ผมก็เลย พอจะถ่ายให้เพื่อนๆดูได้นะครับ ก็มองกระจกข้างอยู่นะครับ ย้ายไปบนไปนี่ครับ มองเห็นอยู่นะครับ นี่ก็เป็นไผ่ลวกธรรมดา เบียดซ้ายก็ไปได้อยู่ครับ ถึงแล้วครับข้างหน้าตรงหกล้อจอดครับหน้างานผม หรือกฐินนะครับ ครับก็ฝาก ติดตามนะครับติ่งแมคโครนะครับอย่าลืมนะครับ อย่าลืมกดติดตามติ่งแมคโครด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ